มื้อนี้เบิดมื้อได้โชคได้ลาภจ้า ได้ลาภเป็นของฝากจ้าพี่น้องจ๋าเบิ่งแหน่มีแต่ของฝากเบิดมื้อ เคยเป็นบ่จ้ามื้อใดได้ของฝากก็สิได้อยู่เบิดมื้อได้ลาภก็สิได้อยู่เบิดมื้อ แม่บ้านอินดี้ก็เลยมีความเชื่อว่าตื่นขึ้นมาให้คิดแต่แนวดีๆมื้อนั้นก็สิเป็นมื้อดีๆอีกมื้อหนึ่งจ้าถ้าเฮาตื่นขึ้นมาตอนเช้ามีแต่แนวดีๆต่อไปก็สิมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาจ้าพี่น้องจ้าคือเห็นนี่ล่ะจ้าเริ่มต้นด้วยของฝากก็สิมีแต่ผู้พาไปเอาแนวฝากเด้จ้าที่เห็นคุณยายเก็บอยู่นี่ก็คือบักอื้อบักแตงจากสวนพ่อใหญ่หำพันล้านจ้าเพิ่นปลูกไว้แซมกับป่าอ้อยเพิ่นผลผลิตเพิ่นออกมาหลายหลายจ้า เพิ่นเลยอยากให้ลูกให้หลานได้กินเพิ่นก็เลยชวนไปเก็บ ประจวบกับว่าน้องสาวเดินทางมาจากแปดริ้วก็เลยพาไปชมสวนเพิ่นจ้า ผลิตเพิ่นมีแต่หน่วยใหญ่ใหญ่พี่น้องก็เบิ่งเอาโลดจ้าจะแม่นมันหน่วยใหญ่ย่านกินบ่เบิดอยู่จ้าได้มาก็สิเอาไปต้อนพี่ต้อนน้องคือกันนั่นล่ะบ่ว่าเป็นบักอื้อบักแตงบักน้ำโอ้ยหลายอีหลีจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพ่อใหญ่หำหลังจากนั้นแม่บ้านอินดี้ก็พามาชมสวนแม่บ้านเด้อจ้าเบิ่งแน่ดอกกระเจียวคนในเมืองก็สิลกดอกกระเจียวบ่เป็นเนาะจ้าแม่บ้านอินดี้ก็เลยโชว์พาวเลยจ้า ลกดอกกระเจียวโชว์พี่น้องจ้าเบิ่งแน่เอ้าอึดอึดโอ้ยได้ผลจ้าจ้าบ่ขายหน้าดอกนี่ก็คือความสุขของแม่บ้านอินดี้จ้าน้องนุ่งมาเยี่ยมมายามก็พาออกมาชมสวนเก็บผลผลิตจ้าที่เห็นอยู่นี่เป็นการดำนาเด้อจ้าพี่น้องจ้าข้างกันนั่นเป็นนาของไทพี่น้องเนี่ยจ้าเพิ่นดำมือเอาของเพิ่นงามงามจ้านี่ของแม่บ้านอินดี้เป็นแบบใส่รถดำเฮ็ดให้เห็นความแตกต่างจ้าดีกันคนละแบบว่าแต่เฮาสิเลือกเอาแบบใดที่เหมาะกับเฮาเท่านั้นจ้ามื้อนี้ผัวดูผัวมันก็มาสูบน้ำใส่นาแล้วจ้าต้องสูบด้วยจ้าเพราะว่าฝนบ่ตกกลับมาบ้านก็พากันมาขนข้าวขนของลงจากรถจ้าฉากนี้ล่ะลูกชายแม่บ้านอินดี้ฮ้ายแม่จ้า ว่าแม่บ่มาเฮ็ดซอยหมู่คาแต่ถ่ายรูปว่าซั่นแม่ก็เป็นครีเอเตอร์เนาะลูกก็ต้องเก็บภาพไว้ตัว หลังจากนั้นคุณยายเพิ่นก็ไปอาบน้ำอาบท่าเด้จ้าเพิ่นก็โซ่เสื้อใหม่จ้าเพราะว่าลูกสาวกลางซื้อเสื้อใหม่มาให้เพิ่นว่างามบ่นี่ล่ะจ้าผู้เฒ่าให้กำลังใจเพิ่นบ้างเพิ่นก็เลยโชว์ว่ามีลูกหลานมีญาติพี่น้องเอาของฝากมาให้เพิ่น มันอาจสิเป็นสิ่งเล็กๆแต่ว่ามันมากด้วยน้ำใจนะคะมีผลต่อจิตใจคุณยาย คุณยายเพิ่นดีใจหลายหลายจ้าส่วนบักนาวมันหลายเพิ่นก็สิเอาไปเฮ็ดโรงทานให้ผู้เพิ่นบ่มีเอาไปโรงพยาบาลมื้ออื่นลูกสาวสิไปโรงพยาบาลจ้ามีหลายเฮาก็ต้องปันกันกินบ้านเฮากะส่ำนี่ล่ะพี่น้องจ้า